สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม World of Tanks นะครับ ก็คือเออ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ผมเล่นได้ง่ายคือเล่นนานเล่นมานานอยู่ นะครับ ก็ไม่ใช่ว่านานนะครับ ก็คือโหลดก็คือโหลดมาก็สักประมาณจำไม่ได้แล้วช่างมันก็คือ เกมเนี้ยก็เป็นเกมที่ผมช่วงนี้ติดนะครับ ติดแบบหนักเลยนะครับ แต่ก่อนผมไปติด Roblox ตอนนี้ก็มาติด World of Tanks นะครับ มันสนุก นะครับ สนุกจริงๆนะ ซึ่งรถถังที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ เค วี สอง รถถังคันนี้ ถ้าคนไหนที่เล่น World of Tanks เป็นระยะนานนี่ก็น่าจะรู้กันนะครับ น่าจะทราบกันว่า เค วี สอง เป็นรถถังที่เรียกง่ายๆ คือโหด เพราะปืนมันแรงนะครับ คือนัดเดียวอ่ะ คือถ้ายิงศัตรูที่เลือดเหลือครึ่งหลอดนะ คือยิงนัดเดียว ถ้ายิงถูกจุดนะครับ ยิงจุดที่แบบมันอ่อนๆเนี่ย ถ้าเรายิงถูกจุดเนี่ยง่ายๆคือนัดเดียวจอดนะครับ แต่ก็ต้องดูดีๆนะว่ามันยิงตรงไหนได้บ้าง คือแบบถ้าเราเล็งเป้านี่แล้วมันเป็นสีเขียวก็คือยิงได้ ถ้าเป็นสีส้มนี่ก็คืออาจจะยิงได้บ้าง ยิงเข้าบ้างหรือไม่เข้าบ้างนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือยิงไม่เข้านะ สีส้มที่ ที่ผมบอกว่าเออ สีส้มที่มันยิงก็คือ ตอนเราเล็งยิงอ่ะ มันจะแบบ ง่ายๆคือ ตอนเราเล็งยิงอ่ะ มันจะมีสีบอกว่าเราควรยิงไหมก็ตามที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงไม่ควรยิงนะ เพราะว่ามันจะเออ มันจะเป็น มันจะเจาะไม่เข้านะครับ โอเค พูดเยอะแล้วไปดีกว่า วันนี้ผมจะมาลากหัวคมๆให้ดู แต่ว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่ามันเป็นรถถังที่ง่ายๆคือเกราะมันบาง แล้วผมชอบไปลุยกับเพื่อน ซึ่งหายนะมันจะเกิดทุกครั้งนะครับ ที่กูไปลุยกับเพื่อน เพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ที่มันเล่นไม่ค่อยเป็นเนี่ย มันจะพากูไปตายมากกว่านะครับ เพราะว่าเออ จริงๆก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่า มันเกราะบางด้วยคันนี้นะครับ แต่ว่าการยิงเนี่ยมันแรงนะครับอ่ะพูดมากทำเพลงเยอะแล้ว ไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ หาห้องเจอแล้วกันไปเลย โอเค โอเค มาแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับ คนที่จะเล่น เค วี สอง เนี่ยผมแนะนำให้เออ แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าให้ใช้กระสุนระเบิดแรงสูงนะครับ เพราะว่ามันแรง ตามชื่อนะครับ แรงสูงจริงๆ คือเจาะเกราะเนี่ยมันก็แรงมันก็แรงนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ระเบิดแรงสูง เป็นแบบส่วนใหญ่เลยหรือว่าเอาทั้งหมดเลยก็ได้จะยิ่งดีนะ เพราะมันเจาะเกราะได้ดีนะครับ ผมจะไปกับเพื่อนด้วยกันเพราะว่าด่านนี้ผมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ไม่ค่อยถูกกับด่านนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยง่ายคือไม่ชินกับด่านเท่าไหร่นะครับ Tiger One ผมเป็นคนที่รู้เรื่องประวัติศาสตร์สงครามโลกอยู่นะแต่ก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้กูก็ไม่รู้ว่ากูรู้เยอะหรือกูรู้น้อยถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเจอแล้วรถถังเบา รถถังเบาในเกมนี่มันถ้าเป็น ระดับเออ tier tier ที่แบบสูงแบบ tier หก tier ห้า tier หกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าสมมติผมได้ยินว่าถ้าสูงกว่า tier สี่เนี่ยประมาณสัก tier ห้าถึง tier สิบเนี่ยเขาจะแบบเหมือนเป็นสายลาดตระเวนแบบเปิดทางให้เพื่อนยิงมากกว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เหมือน tier หนึ่งถึง tier สี่ที่แบบจะคอยเออจะ คอยซุ่มยิงนะครับ โอเค มาผมไม่ให้ไอไทผมให้ Tiger One นำไปก่อนนะครับ เห็นว่ามันเป็นรถถัง ของเยอรมันที่โหด นะ เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วกูโดนมันแล้วโดนมันเข้าแล้ว หลบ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 เข้ามุมหลบเข้ามุม รถถังไอโอญี่ปุ่นแม่งน่ากลัวอยู่เกาะแม่งเจาะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ต้องระแวงหลังกูแล้ว ตอนนี้กูต้องระแวงหลังกูแล้วเพื่อนไปไปเสียวหลัง รถถังโอนี้มันจะมากวนมันจะมาลอบโจมตีไอไอเควีสามมึงไปช่วยกูหน่อย ผมจะตาม Tiger หนึ่งไว้ด้วยกัน เออผมกับไอ้เจ้า Tiger One ผมก็จะไปเรียกให้คือ stealth นะครับไปลอบยิง มันน่าจะอยู่ข้างในใช่ อ่าโอเคเดี๋ยวไปสนับสนุน เดี๋ยวเจอเจอแล้วเจอตัวนี้ทีสามห้า ขีด นี่เจาะเกาะไปเลยดิครับเว้ย ไอ เอส ไอ เอส ชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนถอย ถอยถอยแนะนำให้ถอยแนะนำให้ถอยรถถัง ไอ เอส หน่อย ชิบหายกูน่าจะต้องถูกทิ้งแบบเดียวดายแน่นอนเลย โดนกระสุนนานนะครับแต่ว่ามันก็ต้องก็ตามนั้นนะปืนมันยิงแรงอันนี้คือผมยังยิงเกาะมันไม่เข้านะถ้าผมยิงเกาะ โอ้ชิบหาย บึผมเกลียดไอ้ปืนใหญ่อัตจรมากเลยแบบ เป็นโคตรขี้โกงอะบอกเลย อยู่ดีๆแม่งก็ยิงโดนกระบาลนะ เฮ้ยยิงโดนฝาโลงมั้งไม่รู้ไม่รู้ เราจะลอบยิงมันนะ เพื่อน กูให้ เปิดยิงเปิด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 ก่อนได้ไหมกูเดี๋ยวโดนลอบยิง เพื่อนเพื่อนเพื่อนไป โอ้รูบุ ผมยิงรูรูใหญ่เลย ทำไมฉันไม่เห็นคุณ ไปได้เลยนะทางสะดวก เออ ไอ เอส ไอ เอส เรียบร้อย คือคือคือผมบอกแล้วก็คือถ้ามันเป็นสีส้มๆแบบเมื่อกี้อ่ะคือมันอาจมันมีโอกาสโอกาสเจาะเข้านะครับแต่มันจะเจาะน้อยสักประมาณสองร้อยถ้าเป็นสีเขียวนี่มันจะเจาะได้ดีอย่างแบบ แบบ เจาะทีแบบประมาณ สองสักประมาณห้าร้อยหกร้อยถ้าเยอะนะ นะเตรียมตัวยิงครับเตรียมตัวยิง เฮ้ยถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเอาดูก่อนจะเสี่ยงจะเสี่ยงเลือดยิ่งนกยิ่งเป็นรถรถบางๆอยู่ โอเค โอ้โหเฮ้ยเห็นแล้วเห็นกูเห็นกระบะปองกระบะปองพี่มึงอ่ะ เฮ้ยเห็นบอกกระบะ เป็นไรเนี่ยเห็นกระบอกปืนมันแล้วเห็นปากกระบอกปืนเออโอเค ขอบใจที่จัดการให้ จะจะได้ไม่เสียว มัน มันจะมีตัวอะไรมาอ้อมยิงเหรอไม่ไม่มีเนาะ โอเคดูแววแล้วน่าจะชนะแน่นอน สิบล้านเปอร์เซ็นต์ ว่ารถถังหนักกำจัดหมดแล้ว เหลือแต่รถถังกลางซึ่งก็ ถือว่า คือรถถังหนักมันจะเป็นตัวโหดด้วยมันจะเลือดเยอะแล้วก็เกาะมันจะหนาๆนะครับ รถถังกลางที่ผมยิงได้สบายนะเพราะมันแบบถ้าเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วเคลื่อนที่ช้าโอ้เรียบร้อยครับตัวผมยิงอัดหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมอ้อมไปดีกว่า เคมีสามไม่อยู่แถวนั้นโอเค ปลอดภัยนะเพื่อน เฮ้ยเจอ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  เห็นเห็นปืนใหญ่อัดจอนครับ เห็นแต่เอ๊ะเห็น ปืนใหญ่อัดจอนโอเค โดนยิงเหลือแต่รถถังกลางแล้ว เหลืออีกสามคันนะครับฉะนั้นก็ต้องไปเก็บ มัน อีกฟากอยู่อีกฟากนึงของภูเขาอะ มาพร้อมบวกตลอดเวลาครับผม เฮ้ยเจอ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 คันนึงเจอคันนึง เพื่อนผมมันจะไปยิงละ โอเคผมว่าเพื่อนเราน่าจะ ลุม ลุมยำมันจนตายเนี่ยเลยดูทรง ใช่ไหมใช่ไหม อืมใช่ชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์มันหนี ถ้ามันโผล่ถ้าสมมติว่ามันโอเคเรียบร้อย ยิงปืนนัดเดียวก็เป็นการฉลองชนะ <laughs> เย้ เย้ ซูมเข้าซูมออก ได้เงินเท่าไหร่อันนี้ผมมีบัญชีพิเศษอยู่นะผมก็เลย ถือว่าได้เงินอยู่ผมมีบัญชีพิเศษ บัญชีพิเศษอีกสิบหกชั่วโมง อ๋อ โอเค มาบวกบวกเพิ่ม ลดก็คือบัญชีพิเศษมันก็ดีอย่างนี้แหละครับ อีกสี่หกชั่วโมง โอเค เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยลากหัวคมๆถึงแม้กูจะไม่ได้ฆ่า ถึงแม้กูจะไม่ได้ ยิงรถถังอันไหนพังก็เถอะ แต่ก็ตามเหตุแรงนะแต่ว่าต้องถ้ามันเป็นเป้าเล็งนะมันเป็นสีเขียวเนี่ยอันนี้คือถ้าผมยิงเนี่ยมันอาจจะแบบนัดเดียวจอดเลยก็ได้ถ้าเป็นจุดบางๆบางแบบโคตรๆนะ โอเค วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้สำหรับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย